สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube นะครับผม อยู่กับผมจักรินรถมือสองนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตนะครับ พาพี่น้องชมคลิปกันนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ ปี 2012 นะครับผม เกียร์ออโต้แท้โรงงานนะครับ สีขาวมุกยังสวยนะครับผมมีชุดแต่งรอบคันนะครับ นี่นะครับ ก็เครื่องเกียร์ปกติขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับคันนี้นะฮะ นี่นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับผมคันนี้ตั้งไว้ที่ 99,000 นะครับผม เครื่องปกติขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับผม พาพี่น้องชมกันนะครับ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับผมนะครับ รถประวัติเดิมนะครับ เคยเป็นรถรับจ้างมาหรือรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผมตอนนี้ปลดป้ายเป็นรถบ้านเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ ขับขี่ทางไกลได้เลยสำหรับพี่น้องที่มองหารถในราคาไม่แพงไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับผม ก็ให้พี่น้องชมกันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เกียร์ออโต้แท้โรงงานนะครับ ไมล์ 150,000 กิโลเขาก็มานะครับผมนะ สตาร์ทให้ฟัง อันนี้ติดทีเดียวติดเลยนะครับผมทีเดียวติดเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม นี่นะครับ พี่น้องท่านใดมองหารถใช้ก็ทักทายมาได้เลยนะฮะ พาพี่น้องชมเครื่องกัน เครื่องเกียร์ปกตินะครับผมขับขี่คันไกลเลยนะฮะ stop กล้องนิดหนึ่งนะฮะ นี่เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับผมสายไฟใหม่นะครับ สายไฟใหม่หมดเลยนะฮะดู ไม่มีอายนะครับผมแต่มีเสียงไดชาร์จนิดหนึ่งนะฮะ มีเสียงไดชาร์จนิดหนึ่งปกติเครื่องนิ่งเลยนะฮะสังเกตเครื่องไม่มีสั่นเลยนิ่งเลย จะมีรอยสะกิดหน้ามาตรงนี้นะครับผม รอยอาร์ค3อยู่จะมีรอยสะกิดมาตรงนี้นะครับ นะฮะตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะราคาต่อรองได้นะครับผมนะฮะ นี่นะครับอยู่ครบนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ดูกระจกไฟฟ้าฮะ ขึ้นลงได้นะครับผม ลงได้นะครับ ลงได้นะครับ ขับทางไกลได้เลยต่อรองได้นะครับ ราคาต่อรองได้ ราคานี้ก็ขายขาดทุนอยู่แล้วแหละ นะครับ ลอง โอเคนะครับผมกระจกไฟฟ้าพับได้หรือเปล่า ได้ปกตินะครับผม นะฮะ สองข้างพับได้ปกตินะครับผมนะฮะ ดูด้านหลังกัน ท้าย คนเดิมนะครับ ด้านท้ายก็เดิมนะครับผม ไฟท้ายยังเป็นของโตโยต้าอยู่นะครับผม ท้ายไม่มีโดนนะฮะท้ายไม่มีโดนเดิมๆ เป็นไฟของโตโยต้าอยู่นะครับ ฝากระโปรงก็เป็นของโตโยต้าอยู่นะครับผม ราคา นี่นะครับ 99,000นะครับผมต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ สนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับผม เย็นต่อ ไฟเลี้ยวนะครับผม โอเคนะฮะไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ ปิดนะครับ ไปดูด้านโน้นนะฮะ น็อตติด นะครับติดครับ เครื่องดีนะฮะเครื่องใช้ได้เลยขับทางไกลได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ดูโอนะฮะ ราคานี้สนใจก็ทักทายมาได้เลยกันนะครับผม นะฮะ ขับทางไกลได้เลยนะครับ มีเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม